หลายครั้งที่เราเหนื่อย ไม่ใช่เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ แต่เป็นเพราะเรายึดติดกับความคิดที่ผุดขึ้นมาในใจ วันนี้ลองมาพักและเรียนรู้วิธีปล่อยวางไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆ ท่าน วันนี้กระแสธรรมอยากชวนทุกคนมาพักใจ แล้วลองหันกลับมาสังเกตจิตของเราเองสักนิดหนึ่ง เพราะในชีวิตประจำวัน เราต่างเจอกับเรื่องมากมาย ทั้งความคิด ความกังวล ความเหนื่อยล้า บางครั้งสิ่งเหล่านี้ก็เหมือนก้อนหินที่ถ่วงใจเอาไว้ ให้รู้สึกหนักอึ้ง แต่ความจริงแล้ว ความคิดหนักใจเหล่านั้น มันก็เกิดขึ้น แล้วก็ผ่านไป เหมือนเมฆที่ลอยอยู่บนฟ้า หรือเหมือนคลื่นที่ซัดขึ้นมาแล้วก็หายลงไปในทะเล เราไม่จำเป็นต้องไปยึดติด หรือปล่อยให้มันครอบงำใจเราเลย ลองตั้งใจหายใจลึกๆ สักครั้งหนึ่ง แล้วสังเกตทุกลมหายใจเข้า ทุกลมหายใจออก รวมถึงทุกความคิดที่แวบเข้ามาในใจเรา จากนั้นก็เพียงปล่อยให้มันผ่านไป เพราะความสงบที่แท้จริง ไม่ใช่การไปบังคับความคิดให้หยุด แต่เกิดขึ้นเมื่อเราเห็นความจริงว่า ความคิดก็คือความคิด แล้วเลือกที่จะอยู่กับความสงบภายในของเราเอง ความหนักใจกับความไม่สงบ ความหนักใจมักเกิดขึ้นเพราะใจเราไปยึดติดกับสิ่งที่ไม่ถาวร อาจจะเป็นอดีตที่ผ่านไปแล้ว แต่เรายังวนคิดไม่เลิก หรืออนาคตที่ยังมาไม่ถึง แต่เราก็เผลอไปคาดการณ์ล่วงหน้าอยู่เสมอ พอทำแบบนี้มากๆ ก็ยิ่งเหนื่อย ยิ่งกังวล สิ่งน่าสนใจก็คือ เราเองมักคิดว่าการคิดหาทางออก หรือการวางแผน คือสิ่งที่ช่วยแก้ปัญหาได้ แต่บางครั้งยิ่งคิดกลับยิ่งสร้างความเครียด สุดท้ายจิตใจก็เต็มไปด้วยความไม่สงบ แต่ความหนักใจไม่ใช่ศัตรูที่ต้องผลักไส ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องห้ามไม่ให้มันเกิด เพราะมันก็เป็นเพียงธรรมชาติของจิตเท่านั้นเอง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป เหมือนเมฆที่ลอยบนท้องฟ้า เหมือนคลื่นในมหาสมุทรที่ซัดขึ้นแล้วก็ลงไปอย่างเป็นธรรมดา การปล่อยวางความหนักใจ หลายคนอาจจะเข้าใจว่าการปล่อยวางคือการหนี หรือการทำเป็นไม่สนใจ แต่จริงๆ แล้ว การปล่อยวางคือการมองอย่างมีสติ คือการยอมรับว่าความคิดเกิดขึ้น แต่ไม่ปล่อยให้มันดึงเราเข้าไปอยู่ในวังวนของมัน เวลาที่ความคิดหนักใจเข้ามา ถ้าเราพยายามผลักออก มันกลับยิ่งแน่นขึ้น แต่ถ้าเราบอกตัวเองว่า อ๋อ นี่คือความคิดหนึ่งนะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เท่านั้นเอง ความคิดนั้นก็จะค่อยๆ สูญเสียพลัง ไม่สามารถครอบงำใจเราได้ ลองนึกภาพว่า เรากำลังนั่งอยู่ริมชายหาด แล้วมองเห็นเมฆก้อนหนึ่งค่อยๆ ลอยผ่านท้องฟ้า เราไม่ได้วิ่งไปจับมัน ไม่ได้พยายามผลักมันออกไป เราแค่นั่งมองมันแล้วปล่อยให้มันลอยผ่านไปเอง และแม้จะมีเมฆกี่ก้อนมาบดบังท้องฟ้า แต่ท้องฟ้าข้างหลังก็ยังคงกว้างใหญ่และสงบอยู่เสมอ ความไม่ถาวรของทุกสิ่ง นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ว่าทุกสิ่งไม่ถาวร ไม่ว่าจะเป็นความคิด ความรู้สึก หรือเหตุการณ์รอบตัวเรา ทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปทั้งสิ้น คลื่นในทะเลที่ซัดขึ้นมาแล้วก็หายไป เงาเมฆที่เคลื่อนผ่านไปบนท้องฟ้า ก็ไม่ต่างอะไรกับความคิดที่เข้ามาในใจเราเช่นเดียวกัน หากเราพยายามยึด หรือพยายามควบคุม มันก็ยิ่งทำให้ใจเราหนักขึ้น แต่ถ้าเราเข้าใจว่ามันเป็นธรรมชาติที่ไม่ถาวร ใจก็จะค่อยๆ วางลง เบาสบายขึ้น การสังเกตใจอย่างสงบ สิ่งที่สำคัญคือ การสังเกต ไม่ใช่การบังคับ การฝึกใจไม่ใช่การห้ามความคิดไม่ให้เกิด แต่คือการมองมันอย่างเป็นกลางๆ เหมือนนั่งอยู่ริมแม่น้ำแล้วเห็นสายน้ำไหลผ่านไป เราไม่จำเป็นต้องควบคุมทิศทางของน้ำ เพียงแค่นั่งดูอย่างสงบ ความจริงแล้ว ความคิดที่เกิดขึ้นไม่ได้ทำร้ายเราได้เลย ถ้าเราเพียงแค่รับรู้มัน แล้วไม่ไปยึดติด การสังเกตใจเช่นนี้เอง ที่ทำให้เราอยู่เหนือความคิดและอารมณ์ได้ ใจสงบกับความไม่แน่นอนของชีวิต ชีวิตของเรานั้นเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนอยู่เสมอ เหตุการณ์มากมายเกิดขึ้นโดยที่เราไม่อาจควบคุมได้เลย หากเรายึดมั่นในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ความทุกข์ก็จะเกิดขึ้น แต่เมื่อใจสงบ เราจะมองเห็นว่า ความไม่แน่นอนนั้นก็เป็นเพียงธรรมชาติของชีวิต และเมื่อเรายอมรับสิ่งนี้ เราจะเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงได้ด้วยความเยือกเย็น ไม่หวั่นไหว ไม่กังวล ลองจินตนาการดูว่า ต่อให้คลื่นลมในมหาสมุทรจะรุนแรงเพียงใด แต่ถ้าเราอยู่บนฝั่งที่มั่นคง เราก็ไม่ถูกคลื่นพัดพาไปไหน การสังเกตใจก็เป็นเช่นนั้น ช่วยให้เรายืนอยู่ได้ท่ามกลางความไม่แน่นอน การฝึกปล่อยวางในชีวิตประจำวัน การปล่อยวางไม่ใช่สิ่งที่จะทำได้เพียงชั่วขณะหนึ่งแล้วจบ แต่คือการฝึกอย่างต่อเนื่องในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะอยู่ในที่ทำงาน เจอความกดดัน หรือพบกับความผิดหวัง หากเราฝึกสังเกตใจอยู่เสมอ เราจะค่อยๆ ปล่อยวางได้ง่ายขึ้น เมื่อฝึกบ่อยๆ ความหนักใจจะเบาบางลง ความสงบก็จะค่อยๆ เติบโตขึ้น และกลายเป็นพื้นฐานในการใช้ชีวิต ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ ได้ชัดเจนขึ้น รับมือกับสถานการณ์ได้ดีขึ้น และไม่ถูกความเครียดหรือความคิดมาบงการเรา สุดท้ายแล้ว การปล่อยวางไม่ใช่การหลีกหนี แต่คือรู้ทันความคิด แล้วปล่อยให้มันผ่านไป ใจที่สงบเกิดขึ้นจากความเข้าใจในธรรมชาติของสิ่งต่างๆ เมื่อเราฝึกปล่อยวางอย่างต่อเนื่อง ใจเราก็จะค่อยๆ แข็งแรง ยืดหยุ่นและสงบได้ในทุกสถานการณ์ ความสงบนี้เองคือของแท้และอยู่กับเราเสมอ และนี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวจากกระแสธรรม อยากให้ทุกคนได้พักใจ หันกลับมาสังเกตความคิด และเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความหนักใจ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบ หากคุณรู้สึกว่าเรื่องราวนี้ทำให้ใจสงบขึ้น หรือช่วยให้เข้าใจธรรมะมากขึ้น อย่าลืมกดติดตามกระแสธรรม เพื่อรับฟังข้อคิดดีๆ ขอให้ความสงบ ความสว่าง และความเบาสบาย จงอยู่กับใจของทุกท่านตลอดทั้งวัน